สวัสดีครับ นี่คือรถเก๋ง Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ครับ มาในราคาเบาๆ ค่างวดถูกๆ และที่สำคัญฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ค่างวดแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง รถสวยเครื่องฟิตเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นๆ ที่มาที่ไปของรถชัดเจนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นรีบจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับ เป็นรถเก๋งที่เล็กกระทัดรัดปราดเปรียว แล้วก็ประหยัดน้ำมันเป็นยิ่งนักนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นั่นเองครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยตามสไตล์ มิราจเขานะครับ เรียกว่า ปากนิดจมูกหน่อยว่างั้นเถอะถ้าสาวๆนะนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องแล้วรถเดิมนะเนี่ยนะครับ ท่านฟังเสียงผมเคาะเลยนะครับ ล้อก็จากโรงงานล้อเดิมจากโรงงานยางพร้อมใช้งานเลยนะครับนะ เนี่ยแผงประตูก็ไม่เคย ทำสีนะครับ เรียกว่าเคาะเดิมๆเลยนะ ภายในมีอะไรนะครับ ภายในก็ เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้า มีความนิ่มนะครับ แล้วก็ช่วยดูดซับความร้อน เกียร์ออโต้ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ อาร์ ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ เอ่อ เอ เย็นเจี๊ยบนะครับนะ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็ตามภาพเลยนะครับ อาจจะมืดนิดหนึ่งเพราะวันนี้ครึมๆนะครับ ครึมฟ้าครึมฝน นี่นะครับ เห็นแต่เล็กกระทัดรัดแบบนี้แต่ว่าก็ยัง นั่งได้สี่ห้าคน แล้วก็วาง สัมภาระสิ่งของได้ ข้างล่างก็มียางอะไหล่มีอุปกรณ์ถอดล้อพร้อมนะครับ เรียกว่า ค่อนข้างจะสมบูรณ์รถคันนี้นะครับ เจ้าของเดิม ผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเนาะนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนไปเอารถคันนี้มากับมือด้วยตัวเองนะครับ เจ้าของเดิมอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมินะครับ แก่งเคราะห์นะฮะอำเภอแก่งเคราะห์จังหวัดชัยภูมินะครับนะสามารถที่จะถามถึงที่มาที่ไปของรถคันนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ ปกรณ์รถบ้านแห่งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ไม่เคยทำให้ท่านผิดหวังอยู่แล้วนะครับสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง นะครับหรือจะทักทางช่อง Inbox Page Facebook ปกรณ์รถบ้านทางช่อง YouTube ปกรณ์รถบ้านทางช่อง TikTok ปกรณ์รถบ้านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันว่าจะสวยงามอารามแท้แลตะลึงขนาดไหนครับ ตามสัญญาว่าจะพาท่านดูห้องเครื่องเพราะฉะนั้นก่อนดูต้องเปิดกระโปรงก่อน <laughs> เปิดแต่กระโปรงแหละ นี่นะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง เครื่อง หนึ่งจุดสอง เนี่ยประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็เครื่องเดิม นะเครื่องเดิม เอ่อ เรียกว่า เดินทางไปไหนใกล้ๆเนี่ยสะดวกสบายแน่นอนกับรถคันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเครื่อง หนึ่งจุดสอง แล้วจะขับได้เฉพาะใกล้ๆนะครับ เดินทางไกลทั่วทิศทั่วไทยได้หมดนะผมขับมาจาก อำเภอแก่งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิก็สบายๆแล้วก็กินน้ำมันนิดเดียวนะครับนะอ่ะก็ฝากไว้อีกคันหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับ รถเก๋ง MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ครับมาในราคาเบาๆแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินดาวศูนย์บาทหรือว่าฟรีดาวนะครับส่งงวดแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทโอ้ยพอๆกับรถมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ได้เปรียบตรงที่ฝนตกก็ไม่เปียกอากาศหนาวก็ไม่หนาวอากาศร้อนก็ไม่ร้อนแถม เดินทางสะดวกปลอดภัย เรียกว่าไปได้หลายคนไปได้ทั้งครอบครัว ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ปกรณ์รถบ้านแห่งอำเภอกระสังจัดให้อีกแล้วโทรมาถามไถ่หรือจะจองก็ได้นะครับแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะโทรมาสอบถามเสร็จ หรือจะขอวิดีโอคอลดูรถเสร็จแล้วก็ถูกใจจองมัดจำทำสัญญาเรามีเจ้าหน้าที่ไปทำสัญญาให้ถึงบ้านแล้วก็ถ้าสัญญาผ่านส่งรถฟรีถึงที่ด้วยนะฮะขายทั่วประเทศ สวัสดีครับ
Banana, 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 banana. There are so many bananas. I like to eat bananas. Yummy, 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 yummy!